โอเคค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วนะคะ ความรู้สึกนะคะ มันไม่แห้งนะ แล้วก็มันไม่แห้งอ่ะ ถ้าจะบอกมันก็ชุ่มชื้นอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ขนาดว่ามัน โอเคนะคะ มันไม่แห้งอ่ะ โอเคอยู่ รู้สึกว่าโอเคดี เดี๋ยวจะมาลองเอาสำลี ที่มีโทนเนอร์นะคะ ลองเช็ดหน้าดู ถ้าเกิดหน้าไม่สะอาดมันก็ต้องมีเครื่องสำอางติดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเช็ดดูว่ายังไงนะ โอเค โอเคนะคะ ไม่มีเครื่องสำอางติดมานะคะ เดี๋ยวลองดูที่ตาเนาะ ว้าว ก็ไม่มีนะคะ อันนี้ทำให้ดูหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีสีดำติดมาบนสำลีเลยนะคะ ข้างนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีมาเลย โอเค ก็สบู่ก้อนนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ ALS ถือว่าผ่านเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่เคยเลย ไม่เคยใช้สบู่ล้างหน้าเลยนะคะ ล้างเครื่องสำอางเลย เพราะว่าเราจะใช้น้ำยาล้างเครื่องสำอางหมดเลยพวกจะใช้ cleaner ทุกอย่าง โดยเฉพาะอายไลเนอร์นั้นมันเป็นกันน้ำนะคะ ถ้า ล้างแม้กระทั่งน้ำยาล้างเครื่องสำอางเราก็ต้องใช้สำหรับตานะคะ ที่ไม่ใช่สำหรับตาก็ยังล้างไม่ออกนะคะสำหรับอายไลเนอร์ที่กันน้ำอันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ยี่ห้อนี้โอเคมากเลย ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ยี่ห้อ สบู่ถูตัวแล้วก็ ล้างหน้าล้างเครื่องสำอางนะคะ ยี่ห้อ ALS เนี่ย ดิฉันแนะนำเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะคะ เอาจริงๆเลยให้ฟ้าผ่าเลย <laughs> คือไม่ได้โกหกเลยทำให้ดูจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลย แนะนำค่ะ อันนี้ชอบถือว่า happy happy มากๆเลยค่ะ